พม่าเดินสายเสิร์ฟเจาเสี่ยเปิดซ้าย เจาเสี่ยเปิดไม่ออกครับต้องลากเองครับ ศูนย์ ดูจังหวะขึ้นทำของเจ้าเสียครับ เอาละครับติดเกี่ยวครับ เจ้าเสียยังเกี่ยวได้ครับ เหยียบอีกทียังอยู่ เอ้ยโอ้โหสวยงามครับ ใช้ใส่อีกเนาะ <laughs> เจ้าเสียเปิด ล้นครับอย่างนี้เดินสาย เหยียบดีลูกแรกได้สวยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมอยู่นี่นะครับ เจ้าเสียครับ ต่อพม่าเดินสายสามสองครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีสไตล์ข้ามฟรีสไตล์นะครับ ดูครับดูลูกทำเจ้าเสียครับ เหยียบตีดเกี่ยวครับ อือหือ มาดูฝั่งทางด้าน เมียนมาเดินสายครับ เอาเปิดลูกแรกไม่อยู่ครับ ดูครับฝั่งทางด้านพม่าเดินสายเสิร์ฟเจ้าเสียเปิดซ้าย เจ้าเสียกระโดดเหยียบได้ดีครับ เออเนี่ยอยู่ดอก สดไหมครับพี่สดครับผม สกอร์อยู่ที่สองต่อศูนย์ เปิดหัวลูกแรกได้ครับชงห่างครับเจ้าเสียเจ้าเสียเปิด เอา <laughs> ลูกชงอย่างนี้มงไม่ข้ามครับ ดูจังหวะเสิร์ฟเจ้าเสียครับ เสิร์ฟหลังเท้ามาครับเปิดหัวลูกแรกได้สวย สกอร์อยู่ที่สองต่อศูนย์เจ้าเสียก้มเปิดหัวได้ครับ ชงห่างครับโอ้เจ้าเสียเหยียบไม่ข้ามครับ แต้มสามต่อศูนย์ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ เจ้าเสียเปิดไม่ออกครับต้องลากเองครับ แล้วก็เสียเส้นผมขออนุญาตบล็อกนะครับ สามต่อศูนย์ ดูจังหวะขึ้นทำของเจ้าเสียครับ เอาละครับติดเกี่ยวครับ เจ้าเสียยังเกี่ยวได้ครับ เหยียบอีกทียังอยู่ เอ้ย โอ้โหสวยงามครับ เจ้าเสียเปิดลูกแรกโดนตัวครับเสียครับ ใส่อีกเนาะ <laughs> เจ้าเสียเปิด ล้นครับอย่างนี้เดินสาย เหยียบดีครับ หกต่อหนึ่ง เสิร์ฟดีครับ เจ็ดต่อหนึ่งเดินสายเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ หนึ่งต่อเจ็ดเจ้าเสียเสิร์ฟ โอ้รับลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับแก้ไขโอ้โหลูกออกหลังไปเลยครับ สองต่อเจ็ดเจ้าเสียเสิร์ฟ เปิดลูกแรกได้สวยครับ ฝั่งทางด้านเมียนมาเดินสายเสิร์ฟเปิดเข่าลูกแรกได้สวยครับ สองต่อเจ็ด เปิดลูกแรกได้สวยครับ เจ็ดต่อสอง เจ้าเสียเปิดลูกแรก ชงมาสวยครับ เปิดลูกแรกสวยครับลากเล่นเองครับ เจ็ดต่อสองเจ้าเสียเปิดไม่ดีครับ ลูกนี้เหยียบไม่ข้ามครับ แปดต่อสอง เมียนมาเดินสายเสิร์ฟ สองต่อแปดครับเจ้าเสียเสิร์ฟ ดูจังหวะขึ้นทำของเจ้าเสียครับ เหยียบดีครับ เจ้าเสียเสิร์ฟยอดครับยังเปิดได้สวย ยังอยู่ครับ หนามยังเด็กน้อยอยู่นะมอนี่
มันก็เสียน้ำใจเขา
คุณโปเชครับ โอ้เสิร์ฟดีครับ เจ้าเสียเปิดลูกแรกได้สวยครับ ชมบางท่านกระตุกครับ โอ้โหลูกทำเด็ดขาดมากครับ แต้มสิบต่อสองครับพม่าเดินสายเสิร์ฟ สองต่อสิบเจ้าเสียเสิร์ฟ โอ้โหยังเอ้าชงล้นครับ ดูทำครับเจ้าเสีย รับปานสิบต่อ โอ้โหดูจังหวะขึ้นเหยียบครับ <laughs> ลูกนี้ออกครับ เจ้าเสียเสิร์ฟ เปิดหลังเท้าได้ครับ สิบต่อสี่ เจ้าเสียก็เปิดหัวได้ครับชงห่างแต่ยอด เกี่ยวไม่อยู่ครับ สี่ต่อสิบครับเจ้าเสียเสิร์ฟหลังเท้าโอ้โห <laughs> เสิร์ฟพลาดไปเยอะครับ สิบต่อสี่ครับพม่าเดินสายเสิร์ฟ สี่ต่อสิบ โอ้ซุปเปอร์เทมวยคอนเทนต์ สวัสดีครับ ดูเจ้าเสียเหยียบดีครับ เอสเอ็มเอส สิบต่อสี่ เจ้าเสียเหยียบไม่ข้ามครับ เกมครับสิบเอ็ดต่อสี่ คู่ต่อไปนะครับคู่เอกนะครับ อ้าว จบเกมครับ จบเกมครับสรุปพม่าเดินสายชนะครับ เดครับดู เอฟ ซี นี่เจ้าเสียเรียกว่าเป็นไอดอลนะครับ